อย่าให้ความกลัว อย่าให้ความกังวล มาปิดกั้นความฝันที่จะลงมือทำ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ จากสวนป่าดีไซน์ครับ วันนี้ครับ นำบรรยากาศความสำเร็จครับนำบรรยากาศ ของป่าที่เติบโตแล้วนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับ หลายๆคนนะครับ ที่กำลังมองหา รูปแบบวิธีการนะครับ ที่กำลังมองหา แรงบันดาลใจอยู่นะครับ สำหรับทุกคน ที่นะฮะอยากจะมี ชีวิต ได้อยู่กับธรรมชาติครับ อยากมี ป่านะเป็นของตัวเองอยากจะทำ ในรูปแบบ เป็นหลายๆคนอาจจะเป็นโคกหนองนา บางคนอาจจะเป็น นาป่าผสม หรืออะไรต่างๆหลายๆอย่างครับ สิ่งที่เราอยากจะทำนะครับ แล้วเราได้แต่นั่งคิด วาดฝันนะครับ แล้วก็กลัว แล้วก็กังวล แล้วก็ อีกหลายๆอย่างนะที่เรา ยังบ่ตัดสินใจนะครับ วันนี้ครับ ผมนำเอาประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ที่มันเกิดเป็นป่าแบบนี้ได้ครับพี่น้องครับ นะมันเริ่มจากเฮาอยากเฮ็ดนะครับ แล้วเราตอนแรกๆก็มีความกังวลเหมือนกันครับ คิดไปต่างๆนานานะครับ นี่ก็อาจจะเป็นอิทธิพลจากการดูสื่อที่เยอะและมากพอนะครับ เบิ่งจนเกิดความอยากมันเต็มที่ครับ ถามว่ามีความกังวลบ่ตอนเริ่มแรกๆครับมีครับ แต่พอมาทำปุ๊บนะครับ เรามาที่สถานที่จริง เราลงมือทำนะครับ ถามว่าความพร้อมมีบ่บ่มีครับ มีเท่าไหร่ทำเท่านั้นครับพี่น้องครับ พอผลมันเกิดครับ ต้นไม้มันเริ่มโตครับ ที่ของเราครับมันเริ่มนะครับเริ่มมีสีเขียวขึ้น เริ่มต้นไม้เริ่มโตครับ เอาลงดินปุ๊บเนี่ย ปัญหาต่างๆ อะไรต่างๆ ที่เราคิดเอาไว้อยู่ครับ เดี๋ยวมันจะค่อยคลี่คลายไปเองครับ ประสบการณ์ <coughs> ที่เราเจอนะครับ ประสบการณ์ที่เราเจอในแต่ละวันครับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าครับ มันจะเป็นตัวบอกเราเองนะครับ มันจะเป็นตัวบอกเราเองว่าเราควรจะทำยังไง นะมันควรจะเป็นไปแบบใดเนาะ ตามที่ทุกคนอยากเป็นครับ คืออย่าง ในสวนของสวนป่าดีไซน์นี่ครับ เป็นรูปแบบของปลูกใส่ที่นาเลยนะครับ คือตั้งใจเลยครับ อยากจะมีป่านะครับ อยากจะมีต้นไม้เป็นของตัวเองครับ อยากจะอนุรักษ์ป่า ถามว่าเป็นรูปแบบของระบบของโคกหนองนาบ่ เป็นครับ เพราะว่า หนองผมก็มีครับ นาผมก็มีครับ ยังเหลือแต่โคกยังเหลือแต่ป่าครับที่ผมบ่มีนะครับ ผมก็เลยมาปลูกป่าครับ แบ่งพื้นที่ตรงนี้ครับ คิดไม่ยากเลยครับ นะตัดสินใจบ่ยากครับพี่น้อง <laughs> เอาไฮ่นาเลยครับ เอาที่นาที่มันอยู่สูงที่สุดแหละครับ ที่มันแบบว่าปลูกข้าวก็บ่ได้ข้าวนะครับ ตัดสินใจครับ เลือกมาเลยนะครับเนาะเอาตรงนี้แหละครับ สละพื้นที่ครับ พื้นที่ตรงนี้1ไร่ครับ จัดการหาต้นไม้มาปลูกเลยครับ ปลูกก็ปลูกต้นฤดูฝนนะครับ ปลูกในช่วงเดือน ผมลงมือปลูกนะครับ ช่วงเดือน พฤษภาคมนะครับ พฤษภาคม 2562 นะครับ พื้นที่ตรงนี้ครับ ด้วยความ อย่างไรเขาเอิ้นว่าอย่างไรครับพี่น้อง ด้วยความ กังวลลังเลสงสัยทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเราก็ลงมือปลูกไปก่อนครับ แต่พอผลที่มันเกิดขึ้นครับ เราก็ได้เรียนรู้ครับ และเราก็ได้แก้ไขปัญหาตรงนั้นไปนะครับ และเราก็มีความชำนาญขึ้น จากเริ่มแรกที่เราเริ่มฝึกนะครับ ฝึกเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็เอามาปลูกบางต้นก็ตายไปครับ แล้วก็ต้นใหม่มาแทนนะครับ ก็มีตายบ้างครับ ปลูกบ่แม่นว่าสิบ่มีตายนะพี่น้องตายก็มีนะครับ แต่ว่าเราก็เรียนรู้ว่า ไม้ชนิดนี้อยู่ในพื้นที่นี้ได้ ไม้ชนิดนี้เหมาะกับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ลองปลูกเบิ่งหลายรูปแบบนะครับ ลองปลูกเบิ่งหลายชนิดนะครับ แต่ว่าประสบการณ์จะบอกเราเองครับว่า ในพื้นที่ตรงนี้ไม้ชนิดไหนที่เหมาะกับพื้นที่เราที่สุดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่พี่น้องเห็นนี่นะครับนี่ <laughs> อันนี้เลยครับ อันนี้ขอแนะนำเลยครับนี่ อันนี้คือกฐินเทพาครับโอ้นี่ครับเป็นไม้ที่โตเร็วครับปลูกเลยครับ ใช้งานได้ไวครับ อันนี้ขอ confirm ครับ นี่ครับกฐินเทพาเนี่ย ปลูกทีหลังเพื่อนครับแต่โตทันเพื่อนแล้ว นี่คือเป็นไม้ที่ เตรียมใช้งานได้เร็วมากนะครับ ไม้กฐินเทพา ส่วนไม้ที่จะปลูกเป็นทรัพย์เป็น มรดกไปข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นพวกไม้พยุง นะครับ ไม้ประดู่ครับพวกนี้นะครับ ไม้พยุงผมก็ไม่ค่อยได้ตัดแต่งครับ มันก็แตกเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> นะครับ แล้วก็ไม้ที่ชอบมากก็คือนี่ครับพญาไม้ครับ ไม้ยางนานะครับ อยู่ในสวนนี่ครับทั้งยางนาทั้งไม้แดงนะครับ อะไรต่างๆเนาะ มีไม้พยอมเยอะนะครับ มีไม้ชาติ มีไม้รังนะครับ มีไม้ตะเคียนครับ มีหลายๆอย่างครับ ก็เกิดจากสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ในการเพาะเรียนรู้ในการ ปลูกนะครับ ครับ มื้อนี้จั่งเอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นตัวนี้ครับ เพื่อจะมายืนยันครับ เพื่อจะมายืนยันกับเพื่อนๆครับ อาจจะมีหลายๆคนที่ยังกังวลอยู่ว่า การที่เราจะทำเป็นเกษตรผสมผสาน การที่เราจะทำเป็นอยากจะมีป่าเป็นของตัวเอง บางคนก็กังวลครับ บางคนก็รอว่าจะต้องมีงบ จะต้องมีเงินมาลงทุนเยอะ มาขุดเป็นรูปแบบโคกหนองนาอะไรต่างๆ อันนั้นอาจจะเป็นรูปแบบนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาบ่ได้ไปฟิกซ์ที่รูปแบบนะครับ เราเริ่มลงมือปลูกเลยครับ คือจุดประสงค์ของเราคืออยากจะมีป่าใช่ไหม เราอยากจะมีต้นไม้ เราอยากจะฟื้นฟูระบบนิเวศนะครับ เราอยากจะมีต้นไม้เอาไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานครับ ลงมือเฮ็ดเลยครับพี่น้องนะครับ พื้นที่ตรงนี้ครับ แรกๆครับ แห้งแล้งนะครับ ก็มีแค่เจาะบาดาลครับ เพิ่ม เจาะบาดาลเพิ่มหนึ่งบ่อนะครับ แล้วก็ใช้น้ำบาดาลนี่แหละครับ นะ เข้ามาคอยเป็นซัพพอร์ตครับ ซัพพอร์ตน้ำช่วงหน้าแล้งนะครับ คือเราจะช่วยเขาแค่ปีแรกครับ นี่ครับ มีระบบน้ำด้วยนะครับ ปีแรกครับ ปีแรกที่เราจะต้องดูแลจักหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ภาคอีสานนี่ครับ ถ้าช่วงหน้าแล้งก็คือแล้งนะครับ แล้งมากๆนะครับ แต่ถ้าเขาผ่านแล้งครับ ถ้าเขาผ่านแล้งได้หนึ่งฤดูกาลนะครับ ต้นไม้ก็ผ่านหมดนะครับ เขาจะเติบโตเองครับ เขาจะเติบโตเองไปตามธรรมชาตินะครับ ให้เขาได้เรียนรู้การเป็นอยู่ของเขาเองครับ ต้นไม้ครับ เราแค่ดูแลเขาฤดูกาลแรกครับ ปีแรกนะครับ อยู่ในสวนนี่ครับ ปลูกด้วยระบบของปลูกแบบพึ่งพาอาศัยนะครับ ปลูกแบบเกื้อกูลนะครับ คือปลูกรวมๆกันนะครับ บ่ได้หมายเอาตรงที่ว่าไม้ชนิดนั้นชนิดนี้ที่เราอยากได้ บ่แม่นนะครับ เอาหมดทุกอย่างนะครับ นี่ครับ กระถินเทพา ไม้พะยูงนะครับ โดยเฉพาะนี่ครับ โดยเฉพาะแหล่งอาหารของผมครับ คือไม้แดงกับนี่ครับ ผักหวานป่านะครับ นี่เลยครับ ยอดสวยๆเลยครับ นี่ อันนี้คือเป็นโจทย์ใหญ่ครับ โจทย์ที่ผมตั้งใจทำเลยครับ เพราะว่าทุกๆต้นไม้แดงครับ ผมจะเอาไม้ผักหวานป่าลงนะครับ คืออยากให้เขาเกิดรวมกันครับพี่น้อง คือเราอยากให้เป็นแหล่งอาหารนะครับ โดยแท้นะครับ นี่ครับ ต้นนี้อาจจะยังไม่โตนะครับ แต่เขาก็พยายามโตนะครับ แต่เขาก็พยายามโตนะครับ เราก็ปล่อยให้เขาโตแบบธรรมชาตินะครับ ต้นนี้ด้วยครับ ต้นนี้ด้วย ใบไม้ที่ร่วงหล่นครับ เราก็ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติครับ ให้ย่อยสลายตามธรรมชาติครับ เพื่อจะให้พื้นที่ตรงนี้ครับ ดินเขาจะได้ปรุงตัวเองครับ ดินเขาจะได้งามไปเองเนาะครับเนาะ แถบนี้ครับ ไม้งามแล้วครับ ทั้งไม้ยางนานะ ไม้ประดู่ยางนานะครับ ไม้พะยูง ไม้พะยอมนะครับ นี่ครับ งามแล้วนะครับ พี่น้องครับ นะครับ วันนี้ครับ ถ้าพี่น้องตั้งใจครับ ถ้าอยากจะมีป่าเป็นของตัวเองครับ ตัดสินใจเลยครับ อย่าได้กังวล อย่าได้กลัว อย่าได้ลังเลสงสัยครับพี่น้องครับ ลงมือเลยครับ ผมอยากให้แนวทางแบบนี้นะครับ คือถ้าเราคิดว่าเราอยากจะทำเกษตรเพื่อความพอเพียง เราอยากจะสร้างป่าเพื่อการอนุรักษ์ครับพี่น้องครับ สิ่งไหนที่มันทำที่มันเซฟที่สุดนะครับ พี่น้อง มันจะเกิดความคุ้มค่านะครับ ต้นไม้ บ่ลงทุนได้บ่ครับพี่น้อง อาจจะซื้อบางอย่างที่เฮาเพาะบ่เป็น ที่เฮาบ่มีพันธุ์ ถ้าเฮามีอยู่ ไปหาเก็บมาเพาะได้บ่นะพี่น้อง ฝึกครับ ฝึก เริ่มจากการเพาะเลยครับ เริ่มจากการเพาะ การมาลงมือนะ ปลูกครับ ปลูกทิ้งไว้เลยครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องเพื่อนๆ บางคนยังทำงานอยู่นะครับ อาศัยช่วงเวลาว่างครับ เวลาที่เราว่าง เวลาที่เราวันหยุดนะครับ ช่วงที่เราหยุดครับ เฮากลับมาลงมือเฮ็ดไว้ก่อนนะครับ พี่น้อง ค่อยๆ มาลงมือทำครับ ลงมือทำไว้ก่อน ค่อยๆ นะ เพิ่มไปทีละนิดละนิดครับ เดี๋ยวมันก็จะโตเองเนาะครับเนาะ เนี่ย คือที่เห็นต้นนี้แหละครับ อันนี้คือเป็นพระเอกของสวนนะครับ นี่ผมได้ต้นไม้แล้วครับ ต้นนี้สวยนะครับ อันนี้ยางนาครับ อันนี้คือตรงตามวัตถุประสงค์แล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับ สวยงามครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ จั่งอยากจะมานะครับ ให้คำยืนยันนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับหลายๆ คนครับที่ยังลังเลสงสัยอยู่นะครับว่า รอนั่นรอนี่นะครับ พี่น้องครับ รองบ บางคนรองบ บางคนรอเวลานะครับ ต้นไม้ครับพี่น้องครับ ท้ายนี้นะครับเนาะ ผมได้รับคำแนะนำมาจากปราชญ์นะครับ เพิ่นบอกว่า ไม้ที่โตเร็วคือไม้ที่ปลูกวันนี้ครับพี่น้องครับ นะ ถ้าเฮาปลูกไว้แล้วครับ ปลูกวันนี้โตวันนี้ครับ ปลูกวันนี้ก็คือโตวันนี้เลยครับ นับหนึ่งนะครับ นะ ถ้าเรานับหนึ่ง เริ่มนับหนึ่งช้าครับ เราก็ยิ่งจะเนิ่นช้าไปอีกครับ ถ้าตัดสินใจวันนี้นับหนึ่งเลยครับ นะ สอง สาม สี่ ก็จะตามมาครับพี่น้องนะครับ ดังนั้นนะครับพี่น้องครับ อย่าได้ช้าเด้อครับเด้อพี่น้องครับ ถ้าคนไหนตัดสินใจแล้วอยากจะมาร่วมเดินสายปลูกต้นไม้แล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นกลุ่มคนที่สร้างป่าครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะ ที่แบบว่าตัดสินใจแล้วครับ อยากจะลงมือปลูกครับนะ ขอส่งกำลังใจจากสวนป่าดีไซน์ครับ ผมเริ่มต้นมาแล้วนะครับ จะครบ 5 ปีแล้วครับ มาลุยนำกันพี่น้องครับ อย่าได้ลังเลสงสัยครับ ลุยไปนำกันครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ครับ สวนป่าดีไซน์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ให้กำลังใจเพื่อนๆ ทุกคนครับ สวัสดีครับ